คุณโยมตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งคุณโยม ผมเนี่ยตกหูตา อืม อ่ะ ทะเลทะเลทะเลคุณโยมทะเล นี่คือทะเลคุณโยม อืม คุณโยม คุณโยมมาเราคนนั้น โอ้มันก็ถึงน้องคุณโยมขอถึงขอขอถึงนั่นนะ ขอถึงขอถึงคุณโยม ทะเลทะเลดู คุณโยมขอหินขอหินคุณโยม ขอหินขอหินทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลขอหิน อืม ทะเลทะเลทะเลคุณโยมอืมขอหิน อืม ขอหินอืม โอ้โห มา มันมันจะกลิ้งหัวตกว่าคุณโยม อืม ทะเลคุณโยมอืม เฮ้ อาตมาเขานั่งอยู่ตรงโขดหินโยม ไม่รู้จะเห็นหัวอาตมาเปล่าเห็นแต่ช่วงล่าง ท่อนขา ไม่เห็นหน้าอาตมา วางใหม่คุณโยมเดี๋ยววางใหม่วางตรงไหนมันเห็นดี อาตมากลัวเลื่อนตก ตกน้ำมายุ่งคุณโยม เนาะ ตรงไหนแล้วมันเห็นยาก อันนี้พอเห็นว่าอาตมา เลื่อนตกเรื่องงานเข้า เนี่ยคุณโยมนะ